100เหรอ
ให้ปิดไว้อะฮะ
นั้น80 คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือสตาร์ทใช่ไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทดีดูนี่ก่อน คือยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อให้ปิดหน้า
enter
ให้ปิดหน้าเดสก์ท็อปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดสก์ท็อปผมก็ปิดไว้อยู่แล้วแล้วก็ Hollow
ไม่มึงมาใส่เลขหนึ่งสองสามตรงนี้
คือยังไง
กดหนึ่งสองสามแล้วก็ enter
1 2 3 enter เลยใช่ไหม
เออ
โอ้
เปิดแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
เข้าไปกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ้า
ผมขอใช้นี่ก่อน ไอ
ขออะไร
ของผมมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบเปิดแสงสว่างได้อะรีโมทเนี่ย
เอาจริงๆนะ
ใช่นี่ปะวะ
มันมีไฟฉายให้อยู่แล้วอ่ะ
ที่ ตัวของผมมันดูห้องให้สว่างได้อะ
อู้หูตัวโกงชัด
เนี่ย สว่างพอสว่างวะ
ๆเออสว่างมาก สว่างจนไม่คิดว่าเป็นเกมผีเลย
งั้นปิด
ไล่ตรงนี้คืออะไร เอ้า
โอ้น่ากลัว
ไม่เปิดไว้อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวมันให้หันอะไรอ่ะ นี่เหรอ อย่าบอกนะต้องหันอ๋อหันเลขหันเลข 3 2
หืมสาม
1
สามสองหนึ่ง
อ๋อ
อะ
เปิดป่ะ อันนี้ปิดเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่ง อุ้ย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ่ะ
นี่มันเกมฆ่าเดสก์ท็อปจะชัด นี่ว่าจะเป็นจะว่า VR ขอเอาไปก่อนเลย
โอ้โหให้กูมาเกินด้วย โอ้โหดูนี่สิ โอ้โหนี่มันคือทางอะไรกันล่ะ
เป็นไร ตัวละครเราตัวเล็กเราไม่ตัว
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อ่ะรออยู่รออยู่
โอเคเดินไปเลย
อะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ
B is อ๋อฮะให้เลือกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ได้แปลว่าไม่น่าเกี่ยว ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่อย่าไปตรงนั้น
ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันมีช่องให้ลงสี่ช่องเหรอ
ใช่
เอาอะไรดี
กูไม่รู้กูเลือกว่ากูไม่ฆ่า
อะไรนะ
เดี๋ยวนะ I did not kill ใช่กูไม่ฆ่า
ไม่ฆ่าเหรอ ไม่ฆ่าเหรอแล้วอันนี้อะไรดี I serve B Q him
C คือไม่ฆ่าอ้ากูล่วง
อย่าอย่าอย่ามา
เหี้ย
มีอะไรโผล่หน้าจอ
อ๋อถ้า C ให้วิ่งลงอย่างนี้ถ้า A ให้วิ่งลงตรงนั้น กูเลือก C กูไปละ
รอด้วย
เอ้ย C ได้ว่ะ
ปิดตาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย C ไม่เป็นไรแต่ถ้ามึงไป A มึงก็จะเจอ
ใช่เหรอ
เออ
ไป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 เฮ้ย
เฮ้ยมีลูกตาด้วยว่ะ อ่ะ เฮ้ยเหี้ยเร็วๆวิ่งเออนั่นแหละ
โอ้ my god
ลูกตาว่ะ อุ้ยเหี้ยแม่มึง
อะไรอะอะไรอะ
อย่าไปทางนั้น
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
มันให้เราเลือกให้ถูกทางเหรอ
ไม่รู้ เราเดินไปพร้อมกันดีกว่าเจออะไรก็ได้เจอพร้อมกันเลย
มาทางนี้มาทางนี้ เอ้ยทางนี้เปล่าวะทางนี้อะ
ไปไปไป ไปไหน
ใช่ทางนี้ทางนี้
ไปนี่เรามีมัดโกงอยู่เราไม่ต้องกลัวตัวผมมันมีไว้เพื่อการนี่
อ้าว
มีสองตา
กวนตีนแล้วไง
คือ อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
นั่นดิมันให้เราหมุนเปล่าลองหมุนดูดิไม่ได้อะ
มนเหรอไม่ได้ แล้วตรงด้านล่างนี่คืออะไร
ให้เรา ไม่รู้อะไฟซ้ายหรือไฟขวาดี
เดี๋ยวลองไปทางนี้ก่อนอื้อหือ
อะไรอะ โอ้ my god
เออไม่กา
เฮ้ยดีจะเตรียมจะเดินไป
ตะกี้เจ้าไปทางไหน
ทางมันพออะ
อ้าวงั้นก็ชิบหายเหมือนกัน งั้นเราไปที่จุดเดิม
ซ้ายขวาร้ายซ้ายดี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 ซ้ายซ้าย
ทางนี้
ขวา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 
แล้วทางนี้ได้
ซ้าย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 
ฮะทางนี้เราไปแล้วไงได้วาร์ปกลับไปเลยไง
อ๋อโอเคขวาขวาขวา
อื้อ
อะไรอ่ะโอ้ยอย่าเดิน
ไม่อะไรเนี่ย
วาร์ปกลับมาเหรอ
ใช่แล้วว่ากลับมา
ซ้าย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 
แล้วคืออะไรไอ้แดงๆตรงนั้นมันคืออะไรอะสงสัย
ขวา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 ซ้าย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 
อ้าว
ฮะ
วิ่งทะลุเข้ามาว่ะ
อ้าว
อ้าว
ตกเรือ ตรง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 
กวนตีน เกมผีกวนตีน
แล้ว
ประตูเปิดแล้ว
รอดิ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง <laughs>
อ่า
เปิดดีกว่า <laughs> เกรียน
ถ้ามึงไม่กลัวมึงก็เอานะ
<laughs> ผมเป็นคนไม่กลัวหยินแล้วอย่าไปท้า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดิ
อ่า อะไรอะ
โอ้มึงเปิดไฟเถอะถ้ามันจะขนาดนี้
โกงครับมัดโกง โอ
เสียงอะไรวะ
้ ยอย่าพูดอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
นั่นดิ อืม
ให้สีแดงมาสีเหลืองให้สีเหลืองมาหาสีเขียวให้สีเขียวมาหาสีน้ำเงิน
คืออะไร อันนี้คือกุญแจเหรอ อะไรอะเล่นไง
อะ เวละ
เล่นไงอะ
ไม่รู้ แต่เจ้าหยิบสีน้ำเงินได้ไหม
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ สามสี่อ๋อ
อ๋อนี่คือรู้
เดี๋ยวเดี๋ยว รู้
มันทำไง
พอลองหันหลังไปแล้วพอจะเจอเลขสาม ไม่ดิอ๋อนี่ แว่นไอ้แว่นไอ้มันคือแว่นขยาย
อ๋อ
พอเอาไปคนละอันพอต้องมองผ่านกัน
สาม สอง ห้าสี่
สาม
เดี๋ยวนะหาสีฟ้าก่อน
สี่
ฟ้าคือห้า
สอง สอง
สี
เดี๋ยว สองไปฆ่า
เอ้ยเดี๋ยว อ้าวไอ้เหี้ยมันต้องเริ่มแดงก่อนนี่หว่า
สองไป
ชิบหายละ
แดงสอง สองไปฆ่า สาม สามไปฆ่าอะไรอ่ะ
แดงสอง เหลืองเหลืองเหลืองสาม เขียว เขียวสี่ สองสามสี่ห้าเหรอ
ลองดูสิ
สองสาม
พอลอง
สี่ห้า enter สองสาม
ใช่ป่ะ
สี่ห้า enter ได้
โอเค
ประตูเราเปิดเหมือนกันปะ
เป็นเหมือนกันสิ
เปิดยัง
ไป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  ไอ้เดี๋ยวมันจะไป มันจะมีอะไรโผล่มาบ้างนี่นี่นี่
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ อะไร
เดี๋ยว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 หมอนหมอน
อ๋อให้กูมาเป็นหน่วยกล้าตาอีอ่ะ
เป็นยังไง
อะไรอ่ะ
หมอน
อะไรคือการ ภาพแตก ลองเข้าไปใกล้ๆดิ ภาพแตกไหม
แตก
เออแตกแล้วทำไงอ่ะ
กระโดดทะลุไปเลยเอาไม่ได้
มันไม่ได้ มันต้องการให้เราทำอะไร
ไม่รู้อ่ะผมกอดหมอนไว้แล้วตอนนี้เอาหมอนมากอดไว้รำคาญ
ลองเดินกลับหลังไหม
ไม่ได้รำคาญดิ กลัว
อุ้ยเหี้ย โอ้โห เอ้ย ไม่ยอมให้กลับก็ไม่บอก แต่เดี๋ยวนะตะกี้ผีมาเล่นเราแล้วอ่ะกูลองกลับดิ เฮ้ย เฮ้ยทาง มาดูทาง
ว่า
มาดูทาง
ไง
ดู
อ๋อต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงเหรอ
โอ้โห วิ่งด้วยความเร็วสูงแล้ว
ขาขวา ไป
ประเด็นกูเตี้ย
ย่อย่อ
ประเด็นกูเตี้ย อ้า ไม่ไอ้จีฮาโอ้
มาดีเร็ว
มาแล้วโอ้หลอด หืม
ฮึจ้า
บอก บอกที
โอ้ย
บอกทีว่านี่ไม่ใช่กายกรรม ไอ้คีเดฮะมึงลอยได้แล้วเนี่ยอ้า
เออ เอ้ยผอลอยได้เหรอ
มึงลอยได้หรอกละ กูลอยไม่ได้
ผมเห็นผอลอยได้เมื่อกี้
อุ้ยบ้าเอ้ย อุ้ย
ไปไปไป เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไหม
เห็นเด็ อะไรวะน่ะ
หนามดิ อ๋อเราหันหลังกลับไป
อื้อ
หันหลังกลับไปมีอะไรไหมไม่มี
ไม่มีอะไร อ๋อเราต้องวิ่งด้วยความเร็วสูงเฮ้ยอย่าพึ่งมา
ตายปะไม่ตาย
อย่าพึ่ง
เฮ้ยย่า
ฮะมึงไม่เป็นไรเลยเหรอวะ
อยู่ดี
มันเป็นหนามแหลมเลยนะมึงไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้ อุ้ยเหี้ย
อะไรอะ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  พอ พอพอไปไหนแล้ว
ฮะ อู้ถ้าโดนหนามมันคือโดนผีหลอกไอ้เหี้ยมึงวิ่งผ่านเหมือนไม่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเลย
ใช่เหรอ ไอ้ยา
แกล้งเนี่ย
ว
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวแล้วมึง
ว้าย
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งผ่านไปได้เฉยเลย
ว้ายว้ายว้าย
อู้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  อู้
เฮ้ย
เหี้ยแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำเฮ้ย
ทางกูต้องการทาง
เฮ้ยน้ำเฮ้ยน้ำน้ำมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ว้า
อะ
อยู่ไหน
อุ้ยเหี้ยแล้วไม่กูต้องมาอยู่ โอ้โห กูต้องวิ่งไปใหม่เลยเนี่ย
ว้าผมมาช่วยแล้ว
ช่วยเหี้ย
ว้า น้ำน้ำ
น้ำอะไรวะ
น้ำ ข้างหลังอยู่ปะเฮ้ยน้ำเอ้ยไม่ตามเฮ้ยน้ำน้ำน้ำมาน้ำ อุ้ยมันตามนี่ก็ไม่ตามน้ำ
อ้าว
ไปไปไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด no
อะไร น้ำบอกอ้อยบอกมาแล้ว
เออโอเคมึงมาหากูได้
อะไรเนี่ยเต็มเลยบอกเราเดินเข้าไปใกล้รูปหน่อย
อะไรเนี่ย
รูปแตกอะไรอันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะฮะห้า บวก b ลบ c คืออะไร
อ่าป้ายผอมันบังอยู่อะผมไม่เห็นแล้วป้ายชื่อผอโอเค
หมายถึง
เดี๋ยวนะ ห้านี่คือตัวหลัก บวกสอง
b นี่คือสองใช่ไหม สองบวกสองเป็นสี่สี่ลบสามเหลือหนึ่ง
A B C D อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ห้า
b เท่ากับสี่ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง
รหัส A คือหนึ่งใช่ป่ะ
อ่า ห้าลบสี่ สี่คือสามเหลือหนึ่ง สี่ บวกอีกสาม ก็เท่ากับสี่ แปด
สรุป
18ถูกปะวะไม่ใช่ หรือว่าให้หาเลข A B C D อ่ะ
ใช่ A B C D 5บวก2เป็น7 7 7ลบ7ลบ3เหลือ4เดี๋ยว7ลบ3เหลือ4 4 7
7
4 7
ลบ2
4 4 7 3 4 7
เหลือ 5 5 ลบ3เหลือ2
4 7 3 0 4
A เท่ากับ2
7
A เท่ากับ3
3 0 enter
ลบ 3
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
5 ลบ2เหลือ3
4 7 3 6อ๋อ4เดี๋ยวเดี๋ยว4 7 3 6 enter น่า
อะไรนะ
4736ผมเรียนคณิตศาสตร์เก่งสุดในห้องจนเกือบเคยได้ไปแข่งแต่ไม่ไปเพราะว่าขี้เกียจ
อ๋อโอเค กูเก็ตมุกแล้ว โอเคแสดงว่าที่กูคิดล่าสุดถูก
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
มันน่า
อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรน่ะ อ่าฮะ
โอ้
ลูกแก้ว
เดี๋ยว มันต้องอันนี้อยู่แล้วเซ่
อันแรกอันแรก
ต้อง <laughs> ให้ถูกสี่ครั้งเหรอ
อ่าฮะ
หรือเปล่าอ๋อต้องให้ถูกเอ้ย ดูลูกแก้วอ่ะฮะ
อ่าฮะตรงกลาง
อันแรก
อันแรกเหรอ
ไม่ใช่
อันสุดท้าย อันสุดท้าย
เห็นไหมถูกด้วย
บ้าผิด
แต่มันให้ถูกมันให้ผ่าน
ไม่คือมันเล่นผ่านเกมนั้นไปแล้ว
อันสุดท้ายอันสุดท้ายเชื่อผม สุดท้าย the best
อ่า เสร็จแล้ว
ทำไมต่อ เอ้ยเฮีย
อู้หู อู้
ก็ตีน ใช้ฮาคีขั้นสูงอยู่อันตรงกลางอายา
อ้าวไอ้เหี้ยเดาโคตรจะถูก อุ้ยอะไรวะ อ้าวอ้าวผ่านแล้วไปแล้ว
ผมใช้ฮาคีขั้นสูงเลยนะเมื่อกี้
โอ้ฮาคีขั้นสูง
<laughs>
แล้วอ้าวรอบนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ได้ยินเสียงเหมือนผมไหมเสียงมาจากข้างบนอะ อะไรอ่ะ เดินไปโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ พอหันไปดูหลังได้
มีลางสังหรณ์ว่ากูต้องวิ่งยังไงชอบกล
นั่นดิ ใช่ปะมันจะมีผีตามหลังเรามาปะ
ดูอยู่ มองด้านหน้าไว้มองด้านหน้าไว้
ก็ดูอยู่ เดี๋ยวผมดูด้านหน้าผมดูด้านหลังนะ
อ่าฮะแต่บอกด้วยด้านหน้ากูมีอะไรบ้าง โอ้
อะไรอ่ะ
ทะเลเลือด
โอ้
โอ้ภาพมัวด้วย
ใช่
เอาสิ
เปิดเปิดดิ
อ่าฮะขึ้นลิฟต์ผี
ลิฟต์อะไรอ่ะ ขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบนดิ
กดขึ้น อ่าฮะ มึงไม่กดลิฟต์วะ
กดแล้ว ยังไงต่อ
รอมันเปิดละมั้ง ถ้าให้ผู้เล่นแบบว่าแหกด้านบนเองนี่ชิบหายนะ
ใช่เหรอ
เออ
อ้าว
นี่ไง อย่าบอกนะลิฟต์ตกนี่ฮาแตกเลยนะเนี่ย อะ
มีอะไรปะ
ไม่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  ยังไม่มีอะไร อุ้ยประตูเปิด โอ้
เออไปฉายไปฉาย
ไฟฉายติดติดดับดับด้วยโอ้โห
แล้วสาวแล้ววิ่งนะ
ฮะ
หนึ่งสองสาม ไป
มึงรู้ตัวไหมว่ามึงวิ่งเร็วกว่ากู
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยรีบรีบรีบพอดูข้างหลังไว้ข้างหลังไว้
โอ้โหแล้วทางตันด้วย
เป็นไงอะกลับขึ้นลิฟต์กลับขึ้นลิฟต์
เว้ยเหี้ย โอ้โห ดำมืดเลย โอ้ เราเกิดมาที่ไหนกัน เราเกิดมาที่ไหนกัน มิลเลอร์
อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ
อะไรอะ
มิลเลอร์เหรอ เราตายแล้วเหรอ
message ข้อความ
เราตายแล้วเหรอ แล้วเดี๋ยวมันมีภาษาให้เลือกอยู่นี่ว่า
อ่าฮะ
ภาษาอังกฤษ
นั่นเจ็ดนิว
แล้ว
Post on here
เราต้องกระโดดลงไปงั้นหรือ ใช่ปะ
They just welcome you
ทำไง ต่อ
because they like
อันนี้อะไรอ่ะ message
Event of you will
message
and surprise
VR ของขวัญ นะให้อะไรเรา
don't get angry enter this address Discord app
ESC
โปรโมทนี่ว่า สรุปคือเราเคลียร์ เกมแล้วมันจบแบบนี้อ่าฮะ
ชนะแล้วใช่ไหม จบแบบเราไม่มีทางเลือกไงเหรอ
เออจบแบบ
อะไรเนี่ย
เราช็อกตายเหรอ
พลิก พลิกเอ้ยผอมันมีรูปอยู่
มีให้ถ่ายรูปด้วยเหรอ
เออชี้อันนี้รูปผมรูปผมนี่รูปผมเหมือนกันนี่รูปผม
โอ้ โห โอ้โห เอ้ยรูป
เออ
โอ้โหมีรูปตอนที่มึงทิ้งกูอยู่คนเดียวด้วย
ไหนอ่ะ
โอ้ นี่ไงโหคนเดียวหลายฉากเลยเนี่ยโอ้
เออ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยมีคนแอบถ่ายด้วยเหรออู้ดูดิเด้ ดูนี่เด้
ไหนอ่ะ
นี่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 ยืนอยู่ในลิฟต์กันทั้งคู่
อ๋อ
โอ้โหทะเลเลือด
อ่ะฮะ น่ากลัวดีอ่ะเป็นน้องหนองอ่ะ
โอ้โห มีภาพความทรงจำดีๆไว้ให้ แต่อยากรู้จังเลย ไอ้ผีตรงเนี้ยมันคืออะไร
ไหนอ่ะ
จ้าเอ อุ๊ยเราเป็นผีเราเขียนว่า I love you
ได้ผี
<laughs> ดูมันทำกับเราสิ
รางวัลเคลียร์เคสรางวัลเคลียร์เคสหาที่ไหนไม่ได้ save ไว้ก่อน
โอ้ save ไว้ก่อนใช่ไหมรางวัลเคลียร์เคส
ใช่ follow
แหม
โปรโมทเก่งนะตัว
โปรโมทเก่งจัด
ทั้งหมดคือการแสดงนะผมแค่ acting ให้เกมมันดูสนุกไปงั้นเลย
เหรอ
ใช่ทั้งหมดเป็นแค่การแสดงรวมถึงเสียงกรีดร้องผมด้วย และก็ รวมถึงเสียงกรีดร้องและน้ำตาทุกหยดของผมมันเป็นแค่การแสดง
ตะกี้ อู้ร้องไห้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้
ร้องไห้เลยเหรอ
เปล่าดิ ไม่ได้ร้องเป็นแค่การแสดง
โอเคครับปิดคลิปขอบคุณที่รับชมครับ
นะคุยกับใครอ่ะผอคุยกับใครอ่ะ